สวัสดีทุกคนอยู่ผม Joku Kai เองโทษทีที่หายไปนานได้ไมค์ใหม่ละอันนี้เป็นไมค์หูฟังไม่รู้จะดีเปล่าคืออันนี้เป็นคลิปทดสอบไมค์อ่ะโอ้ง่ายทดสอบเกมนะอัปเดตใหม่เพียบเลย Yes sir ก็เลยว่าจบแค่3อุตส่าห์เล่นจบแม่งยังไม่จบ มา หรือว่าจะจบ chapter ไหน ไม่ได้เล่นนานแต่กูว่า warm ไปแล้ว <laughs> อัพ skill เต็มเรียบร้อย ซื้อของ เฮ้ยเราจะไม่เก็บพวกนี้ ไปดูวิธีการเล่นมาคือจะเก็บแต่กูเก็บแล้วหนึ่ง ที่เราอยากเก็บ อันเนี้ย เท่ แต่ขอเล่นไกลๆก่อนกันใส่เพศ วันนี้เก็บเศษกระดูกเพื่อไปอัพไปเดี๋ยวให้บอก เธอเป็นเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มันจะฟักนะ ไม่ค่อยชินอะไมค์หูฟัง ถ้ามันอะไรแปลกๆก็ต้องขออภัยด้วยนี่เป็นการทดสอบใหม่ เดี๋ยวค่อยเช็ค มีปืน ดูก่อนนะ บนซ้ายไม่มีอะไร มี APS ตรงที่เราบัง APS โอเคงั้นเราไปกันเลย ไปเหนือ มีนาทีบอกด้วย งั้นขอผม โอเคได้ไปการแล้วอะไรพร้อมใจพร้อมแล้วทำได้ลุย อัดยัง ไม่พร้อมเกมโอเคพร้อม 1 2ว้าวไม่ได้แดก จะบอกว่าไม่ได้แดก เราฝึกมาเยอะเราฝึกมาเยอะแต่ damage เบา เพิ่งบอกฝึกมาเยอะ อันนี้เสียงคีย์บอร์ดหน่อยต้องขออภัยด้วย มันกดมัน เราเป็นสายไกลตอนนี้ ป๊อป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 เลือดเต็ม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 บูเลอร์บูเลอร์ ขอกระโหลกเยอะไม่ได้เหรอแต่เมื่อก่อนอะที่แบบ drop แกหัวใหม่ เอายิงไม่ได้เหรอโน้ยิงได้ ป๊อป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  ป๊อปป๊อป ป๊อปป๊อปป๊อป พี่มือสมัครมือฉมังแล้วเล่นอุตส่าห์เล่นจบได้ chapter 3ไม่จบ แต่ไม่ได้อ่านให้ดู เขาเรียกติดลมติดลมติดลม อ๋อค่อยเก็บเลือด ปั๊บ ต้องได้อย่างนี้ต้องได้อย่างนี้ ไม่เปลี่ยนใหม่ด้วยวะ ตัวหัวมีอะไรงอก เราไม่เอาตัวไกลล่าง ตัวไกลล่างให้รู้ว่ามันเป็นยังไง เยอะเยอะ เยอะไปเยอะไปเยอะไปเยอะเยอะ เจ็บนะเว้ย เอาว่าละเอาว่าละเอาว่าละ เอาเบาะเอาเบาะ เอาเบาะ เอาเบาะ เอาเบาะเอาเบาะ เอาเบาะเอาเบาะเอาเบาะ เจออย่างง่ายเลยเจออย่างง่ายเลยอุ้ยไม่ง่ายแล้ว อะไรอะไรอะไร ปุ๊บ อ๋อวิ่งเร็วขึ้นลืมไม่ใช่ตัวนี้ ไม่เคยแตะ แต่ต้องแตะแล้ว เราจะไม่เล่นสายเวทเราเล่นสายกายภาพ ว้าวโดโมการค้า กายภาพกายภาพ นี่ไง เรียกกายภาพเฮ้ยอันนี้ข้างบนเลย item speed ไม่ แต่ตังก็ไม่พอก็ต้องไม่แล้ว มาเร็วเจอเพิ่งกี่ที8 นาที บรรจงกด ตัวบรรจงเต็มบรรทัด อะไรอะไร ลืมจำท่าไม่ได้ ปั๊บ ปั๊บ อะไรทำอะไรทำอะไร ทำอะไรทำอะไร จะไม่เสียเรื่องไอ้ตัวเวนนี่ เฮ้ย มันกินยา แดมได้เขียนเก่งจริง กูผู้เล่นมึงบอท อ้าว เฮ้ยมันชาร์จถ้าเข้าใกล้ ชิ เสียไม่เสียว่าจะไม่เสียเลือดเสียแล้ว15ปั๊บ มาแน่ จังหวะแน่โดนกด อุ้ยเฮ้ยเพิ่มเลือดเยอะขึ้นว่ะวอลไปเลยไปวะ ขายแมวนี่ระบบใหม่ เดี๋ยวให้รู้ สวัสดีคุณพี่สาวแมงมุม อาราชาเอ้ยอารัก อารา ทุกอย่างอารักเน่ป่ะ
Arachne.
อังกฤษเรื่องนี้30เข้ามาเท่านั้นฮะ การล่างนี้ใช้30เหรอ ไม่ต้องเก่งแน่นอนร่างสอง โชว์ จะโชว์ให้รู้ให้ผู้ชมรู้ ปั๊บปั๊บปั๊บ ไม่ชินจริงไงเนี่ยใส่หูฟังแล้วมันแบบเหมือนกด ให้เสียงพูดเราน้อยลงแต่เสียงปกติมันเป็นเสียงปกติของเราเนี่ย นี่เราเวอร์ชัวมาเลยไม่ชั่วไม่เวอร์แล้ว ยังไม่ชินเรื่องเวอร์ชัว ยัง entertain ไม่เป็น ให้กูอ่านหน่อยก็ไม่ได้เนาะ ขออ่านหน่อย นายอีกแล้วก็เหรอ ฉันมีแผนนะ แผนนี่ไงแผน เอาไป โดโม ว่าขอบคุณถือว่าขอบคุณ อ๋อตายแล้วเหรอบอรู้ ไม่โดน บ้าบอ บ้าบอตัวละครไปเลยเปล่า ยังอยู่นิ่งกล้องแว่กล้องดีขึ้น ไม่ได้ใช้มัน งาเลยไม่ได้ใช้มันนาน แต่เรื่องการพูดกูก็เหมือนเดิม ลิ้นพันเหมือนเดิม อายกล้องมาได้กู อ๋อ อะไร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  วายไม่โดนวาย มันโดนด้วยว่ะ ให้ร่างเดิมว่ะ เอาดิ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  เอาหัวไปเอา กลัวเธอสิ กลัวละสิ กลัวละสิ เฮ้ยดีดี ตอนนี้ damage อะไรเอ่ย 15% ละ จะทำให้ได้ 90% 90 90 14 Come on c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 ome on ไปไหน ดูมืออาชีพมืออาชีพ ปั๊บ เดี๋ยวมืออาชีพตายโชว์ เห็นภาพเลยให้ตายทีอายเลยนะ ปั๊บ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  ร้านค้าอีกแล้ว โดโม 1,700ซื้ออะไรได้บ้าง สองนี้มันดีแต่ตังค์ไม่พอซื้อได้อันเดียว เอา อันนี้มา อันนี้ไม่จำเป็นอันเนี้ย เลือด อย่างบอยนะโคตรโกงของเขาโคตรดี เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้หัวใหม่เลยดีกว่า เพื่อนขอหัวใหม่หน่อย ขอหัวใหม่หน่อยเพื่อน ฟักโดนน้ำ ความรู้สึกเก่าที่ไม่เคยโดนมานาน ขอหัวหน่อยขอหัวหน่อย ขอหัวขอหัว เราต้องการหัวอนาคิด อ๋อโดนอีกแล้ว อยากได้หัวไม่ได้อยากได้ตังค์ตังค์ก็จำเป็นเนี่ยแต่อยากได้หัวมากกว่า มาดิมาดิ มาดิ เฮ้ยเดี๋ยวมันเข้าเปล่าวะ เฮ้ยเข้าอยู่ได้อยู่ได้อยู่ มาดิมาดิเฮ้ยได้อันนี้คอมโบได้อยู่เข้ากันเลย โดโม บอสพอดีด้วย ครบแล้ว เดี๋ยวโชว์ร่างใหม่ Who's that Pokemon ไม่ชินจริงนะ ความรู้สึกนี้มันคืออะไรกัน เหมือนทำครั้งแรก เหมือนเราว่าเป็น virtual ครั้งแรก อุ้ย เส้นไม่ตรง มันไม่ตรงใช่ไหม ไม่ตรงตรงแล้วสวัสดีเพื่อน ไม่เจอกันนานคิดถึงเลย คิดถึง คิดถึงเหลือเกิน เดี๋ยวบอกใครนะเราคิดถึงนาย ปั๊บ อะไร อะไร อุ้ย โดน หมัดที่เราคุ้นเคย ชิ มันมีร่างสอง บอกแค่นั้นพอลองเทสมาแล้ว อัปเดตอะไรมาใหม่ ตอนแรกคุณนึกอัปเดตแค่ตัวละครอะไร ไม่ อัปเดตใหม่ เป็นเกมใหม่ไปเลย วู้ มาดิ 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 เอา ไกลไป โกงไหมล่ะ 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 ยังไม่ตาย เขาแค่หลับไป เดี๋ยวเขากลับมาใหม่ มันจะมีเนื้อเรื่องด้วย เดี๋ยวค่อยเปิดดูเป็นเนื้อเรื่อง มันจะเป็นในเรื่องของเด็กหนุ่มคนหนึ่ง น่าจะเป็นผู้จอมมารนะ เราก็ไม่ได้อ่านด้วย เล่นเพลินไปหน่อย เดี๋ยวค่อยเปิดดูว่าเป็นไง เนี่ย ดีมาก ไม่แล้ว เราจะใช้กระดูกที่หามาได้จาก เพื่อฉัน อะไรเพื่อเธอ บอกว่า ไม่เปลี่ยนเชี่ยอะไร ใช้เพื่ออะไร คือมันเป็นระบบ EVO คือจะมีช่องไอเทม แล้วจะ มันไม่ได้ EVO ขั้นเดียว เดี๋ยวโชว์ให้อีกขั้น เดี๋ยวขอใช้เวลาเก็บก่อน เฮ้ย skill 2อะไร อ๋อ แมลง พัด มาดิ Come on come on เฮ้ย หรือกดชาร์จได้วะ ไม่ได้วะ คิดไปเอง อุ้ย100เลยเหรอ damage มาดิ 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 วาล่า วาล่า ทำเสียงดังไม่ได้นี่ตอนกลางคืน มาทดสอบเครียดตอนกลางคืนมากู ตูนี่อะไรเนี่ย การงดความไม่หยาบแต่ก็งดไม่ได้ มันติดกันนิสัยไปแล้ว ไม่ได้วะ ตับ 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 อะไร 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 อุ้ย ลืมไปมันตีไกล เอาไปละ ไปละ เอาไปละ อยู่บนไป ไปเลิกพ่อไป โคตรแรง โคตร เอาว่าไงเจ้าหนู ว่าไงเจ้าหนู เนี่ยมีช่วงเวลาที่เลวร้ายไหมล่ะ คนละกัน คนละเกม มาเจ้าหนู ให้ของอะไรเราเปล่าเดี๋ยวเสียตังค์นะขอบคุณนะที่ช่วย อะไรไอเธอไม่เห็นฉันไม่อะไรฉันอยู่หลังภาพวาดนี้ใช่ ไม่ขยับได้ไม่อยากพูดได้ทุกอย่าง ดาบสิงโต จริงมาให้ซื้อของเนี่ย อ๋อคือ ไม่เด็กพูดไอ้รูปภาพพี่นี่พูดได้เพิ่งสังเกตว่าไอ้ภาพไม่ขยับตอนแรกกูนึกเด็กแอบหลังรูปภาพไม่ใช่ ไอ้เปรตเอ้ย อะไรอะไร อีเวนเอ้ยคุณเด็กอุตส่าห์ช่วยเหลืออุตส่าห์ คนก็อุตส่าห์ช่วยเหลือขโมยตังค์เราได้ ไหนไหนว่าโจมตี จุเอ้ยอันนี้ตี ไม่เอาเอ้ย ไม่เอาเริ่มเอ้ยแต่กินหน่อยกัน เปลืองตังค์ ไม่วะ คิดดี เราต้องประหยัดหน่อยช่วงนี้ ปักปัก ปักปัก โกไหมล่ะพี่น้อง โกไหมล่ะ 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 ปั๊บปั๊บ ปั๊บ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  ระเบิดจ้า ดูนะเราไม่ต้องไปไกลๆเลย แจก ก็มีเพิ่มว่ะ เอาจริงอะใช้ตัวนี้ผ่านด่าน ตัวที่เกลียดที่สุดแต่เราก็มาผ่านด่านได้ แต่ตอนนี้ไม่มีเวลาแล้ว ปั๊บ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  เฮ้ยอะไรเอ้ย เฮ้ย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 เดี๋ยวนี่มันเมทัลสลักนี่หว่า กูเรือ เอ้ยชอบ เฮ้ยกูชอบอ่ะ เฮ้ย เชี่ย ไอ้อัปเดตใหม่ทีโคตรโกงเลย เมชั่นแมชชีนกันเปล่าวะ I like that I like that ไม่ตาย I like that เชี่ย หมอนี่ ไกลๆห่างกู อะไรใครตาย ใครตาย พูดอีกทีดิพูดอีกที เชี่ย ว่าไงนะ อะไรเอาหมดว่ะ แล้วเปลี่ยนตัวก่อนจะใช้ได้อีก เปลี่ยนเพราะอะไรไหมตีไม่โดน อ๋อตีด้วยเปลี่ยนตัวก่อน กูเชี่ยเอ้ยไอไลท์แดช อะไรนะจะมีไม่ได้ ไอไลคิเช่นกันเห็นได้บอกว่า สวัสดีค่ะ เดี๋ยวอัพอีกเดี๋ยวเราแป๊บ เท่าไหร่100โอเค เลือดยังไม่ลดเลยแล้วยังไม่ตายด้วย ลงแล้วป๊บ อะไรชอบเล่นที่สูงเหรอ แล้วเปลี่ยนตัวต่อเดี๋ยวได้ ปืนแม็กหมด ปั๊บ ชอบเกมนี้เลย เล่นเพลินดี ให้เราไม่โหวตเกมนี้ให้เป็นเกมเอาเยียว เป็นมัมมี่ที่ ไม่ใช่มัมมี่ ตีวตีมา เอามาแทนเอาเวทออก อันนี้ดีเฟนส์แล้วอันเนี้ย ไม่เอาอ่ะ แต่บวกนะเอามาแทน เป็นเซตอัศวินอ่ะตอนนี้เอามานี่เวทออก เพราะเราไม่ได้ใส่เวทแล้วถึงจะโกงแค่ไหน อะไรยิงใครยิงใคร กดค้างไม่ได้ข้อเสีย ไปตัวก่อน แม็กหมดแม็กหมด หนีสิหนีหนีสิ ปั๊บ ปั๊บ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  ปืนปืน yes sir yes sir yes sir เชี่ย ไอไร ไอไรคิเช่นกันกูพูดมากี่รอบแล้วตอนนี้ อะไรเอ่ยมีรถทองไม่เอา เฮ้ยเอ้ยของ damage ป่ะใช่ damage เอามาแทนเกาะ นี่เวทเลือดแล้วเนี่ยข้างบน magic เอาประตูเดียวอยู่ประตูเดียวเอาค้าง เอาหัวเอาหัวพวกเก่า โอ้โหโคตรชอบ เอาหมดว่ะ ถ้าหมดเราก็ค่อยเติม เติมไปละแบบร้านบุฟเฟ่เลย เอามา ส่งปืนนี่มา ไกลๆเออ ตรงนี้ก่อน เชี่ยเฮ้ยเอ้ยปืนใหม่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 ทุกคนเราเจอปืนใหม่ เฮ้ยเฮ้ยสองอันสองอันสองอัน ที่เราควรเก็บนะ เก็บเลยกัน มันคือปืนอะไรมันคือปืนอะไรปืนคืออะไร มันคือปืนอะไรบอกกูหน่อย คอยขอ <laughs> กูชอบไอะไรเดียว ไม่มีคำอะไรจะอธิบาย พูดไม่ถูกเลย ไม่ได้เก็บสองอันอ่ะ เนี่ยถ้าใส่ขออะไรอ่ะหมวกแม่ชีแล้วจะบวก damage ใช่ป่าวะน่าใช่อ่ะ ปั๊บ ไม่เคยรู้มาก่อนว่าตัวนี้โกงขนาดนี้ตั้งแต่อัปเดต เพราะตอนแรกที่เราเล่นมันรู้สึกมันไม่โกงขนาดเนี้ย เอาใช่ ขอฟังหน่อย ตัวเธอเรามีอะไรมาให้ปืนสัตว์ จับเอ้ย นี่มันยุคสมัยใหม่ยุคสมัยไหนแล้วไอ้เหี้ย ธนูอะไรไม่ใช้กูใช้ปืน ไอ้ แต่ยุคนี้มีปืนได้ไงวะ <laughs> นั่นแหละที่กูสงสัย ไม่เอาอะไรมากหรอกแค่เกม ถูกไหม อะไรเอ่ย ไม่ใช่สิ่งเราต้องการ ไม่ได้ว่ะ มีปืนอยู่ก็เอ็ดนัด ด่านบอลแล้วต้องไหวต้องไหว chapter 3แล้วเห็นไหมโคตรไวเลยอนาคินบอกแล้วข้าแข็งแกร่ง วันดีเอ็กแมนไม่คิดถึงคิดถึงจังเลยคือจะบอกไม่คิดถึงแต่ก็คิดถึงอยู่ เลียนะ อะไรสักอย่างเลอิสนาสักอย่าง อะไร เอามึงก่อนเลย ใครอยู่ใกล้สุดคนนั้น ออกมาได้ตัวแล้วตอนนี้ หลบไม่ทัน หลบ หลบ หลบปืนยิงเปลี่ยนตัวก่อน มึงเป็นนี่เหรอฮะ อะไรนะจะพูดอะไรนะจำชื่อไม่ได้โฟเลฟเหรอ ซิเวอร์ชัยเนี่ยเถอะ ครับ ไอไลเช่นกัน เดี๋ยวจะตายแล้วจะตายแล้ว มันเปลี่ยนตัวมันเปลี่ยนตัว ต้องมองด้วยทุกคนเราตายต้องไปอย่าตายอย่าตาย โอ้รีบหลบ นี่เฟสแรกนะนี่เฟสแรก กดพิษ อย่าใจเย็น ใจเย็น โดนหนึ่งนัด กดผิดแล้วไปกด A โอเคโอเคทันสังเกตนะอันนี้ให้ดูเลือดให้ดูเลือดมันจะไม่โกงเราแล้ว พอเลือดจะลดโอ้แต่เลือดลดกูมีเกิดใหม่ ก็ไม่ มึงอย่ามองเลือดไง โกงปะเนี่ย โกงปะเนี่ย โกงปะเนี่ยโกงเปล่าโกงเปล่าโกงกูเปล่า มาดิ มาอีกดิ มาอีกดิ โอ้ ฟัก แข่งเหรอแข่งเหรอ อย่าดิอย่าดิเถอะ แข่งเหรอ โอ้ยเกือบแล้วบิดตัวเหมือนด้วยนี่ไง ตัวมันบิดกดแล้ว โอเคได้นะ ตัวสึกบิด หนึ่งนะ โอเคมานี่ได้ ตัวบิดสูงไปหน่อยพอดี อินไปหน่อย เฮ้ย ไม่รู้อะไรแต่บวกสองอย่างเอามาแทน คีไหม เอามาเป็นอันนี้กัน ไม่รู้อันไหนช่วยให้เกิดใหม่หรือหมวกไม่ชีวะ แต่ก็โกงนะด่าแล้วหรือเกิดใหม่ทีเดียววะ พี่ตังโดโม ขอโทษทีเอ้ย ไม่ให้เลยใช่ไหมจาน เดี๋ยวไม่ได้ร่างใหม่เลยนี่หว่าให้ร่างเดียวใช้ต้นเกมแล้ว มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกพี่ใจเย็นลูกพี่ ใจเย็นใจเย็นเยอะไปไม่ชอบ ไม่ชอบของเยอะ เอออะไรเอ่ย แย่จริงๆเลย อะไร ต้นไม้เราอยู่ฝั่งเดียวกันมาก่อน อยู่ใกล้ไปก็ไม่ดี เฮ้ยลืมเปลี่ยน ไม่ได้วะนึกว่าจะได้ เอออยากได้ rocket launcher อยากหรือ rate drop มันน้อยวะ แต่ว่าตอนนี้ damage แรงนะ เกิน100เอ้ยนี่ไงพูดปุ๊บได้ปั๊บเลยโชคดีจริงๆเลย เย15 นัดประหยัดนะไปประหยัด รอมารวมกันเอาตัวข้างบนก่อนตัวข้างบนมันน่ารำคาญ โอเค ประหยัดนี่ประหยัดสุดแล้ว ไหนว่าประหยัดไง ต้องมองตาเราต้องดีตาต้องดี ตาต้องดีตาเราต้องดี โอ้โหพุ่ม ไปฝึกปลาจากไหนกันเนี่ย ทุกคนเราต้องค่อยเป็นค่อยไป ค่อยเป็น เราเลยชีวิตเดียว ปั๊บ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  ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บโอเคโดน อีกแล้วเหรอ อย่างอื่นไม่ได้เลยเหรอ ตอนนี้เอามาแทน แต่ไม่ มันจะสุ่มโชคสุ่มอ่ะแต่ใช้โชคกัน ตอนนี้มันถ้าใช้กิวมันจะอะไรอะเดี๋ยวจะปล่อยเศษนี่มา กินแล้วก็เหลือตั้งอยู่เฮ้ยข้างบนข้างบน เกโดบาบิโลนใช่ไหมจำรูปได้ ดูก่อนว่าใช่ป่ะ เกโดนายนาย เอาปืนมานี่ปืนมานี่ ปืนมานี่ ปืนมานี่จ้า แม่มาจากไหนกัน แม่มาจากไหนแม่มาจากไหนกูมีเยอะกูให้ได้หมด เกโดบาบิโลน ฟู่ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นอะไรเอ่ย ดาบ หนึ่งวิเหรอหนึ่งวิ หนึ่งวิก็มีค่านะ ยากแล้วยากแล้วยากแล้ว งั้นเอานี่ออกกัน skill กะจะแบบเพราะตัวเราไม่ได้ใช้ skill อยู่แล้ว เพิ่งซื้อมาด้วยเปลืองตังค์ชิบเป๋งเลย เกโดบาบิโลนโด โดโดบ่อยจังเลย เฮ้ยยิงทำไมวะ เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อนโอเค เฮ้ย ลืมมอง แต่จะรีบช่วย ปืน โอเค ปั๊บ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  ไปช่วยเขาก่อนเดี๋ยวเขาให้ของดีๆ ใครเอ่ย Tripleพีท เปลี่ยน skill ดี อะไร มัน อ๋อ โอเคดีดีอันนี้ดีอยู่ถือว่าดีไม่ได้แย่ เดี๋ยวมีหนึ่งแบบเวลาแดนหนึ่งวิ ถ้าแดนแล้วยิงจะแรงขึ้น เกโดบาบิโลน ลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆหัวกูถอดได้ เดี๋ยวได้ไอเทมดูดเลือดนี่ไม่รู้อ่ะ อะไร โอเคอะไรเอ่ย ไม่จำเป็นถ้ามันขายได้ตังค์นี่จะดีมากเลยแต่นี่ขายแล้วไม่ได้ตังค์ไง เฮ้ย เกโดบาบิโล เดี๋ยวเปลี่ยนปืนก่อนน้องเปลี่ยน สัตว์เฮ้ย ปืน เราไม่ได้มองเลยตอนนี้ตาไม่ทันละ ฝักเอาอีกรอบได้ไหมอยากเล่นต่อ ครึ่งชั่วโมงได้อีกรอบได้อีกรอบจะไม่ชั่วโมง ยังเล่นต่อได้อยู่ เรามันยังติดขออีกรอบ โชคไม่ช่วยอ่ะไม่ได้ของดี เสือช่วยเยอะดู